สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับผม First Forever กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว Master Grade Gundam Seed หนึ่งต่อหนึ่งร้อย Gundam Freedom Gundam สองจุดศูนย์ นะครับ ก็ เอ็ม จี ตัวแรกที่ผมรีวิวในช่องเลยนะครับ ก็สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นยังไง ไปชมกันเลย
กูละเบื่อกับโควิดอยู่มาหลายปี กูรำคาญอยากจะตบ มึงถ้ามึงเป็นตัวแล้วกูจะตบมึงให้มันเละไปเลยในไอ้นวลดอ
นะครับ ก็สำหรับ MG Freedom สองจุดศูนย์ ตัวนี้นะครับ ก็เป็น เป็นอะไรที่งดงามแม็กแม็กเลยนะครับ ก็ ก็เป็น เอ็ม จี ตัวแรกที่ลงในช่องนะครับ แต่ไม่ใช่ตัวแรกที่ผมเคยประกอบนะ ก็ตัวแรกที่ผมเคยประกอบคือ Kyrios Gundam นะครับ เอ็ม จี Kyrios เดี๋ยวไว้มารีวิวให้ดูนะ ก็สำหรับวันนี้ก็รีวิว MG Freedom Gundam ก่อนนะครับ ก็ MG Freedom Gundam นะครับ ก็จะมีส่วนของไรเฟิลนะครับ ไรเฟิล แล้วก็ beam saber มาให้สองคู่ด้วยกันนะครับ ติดอยู่ที่เอวนะครับ นี่ แล้วก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปืนที่มันติดอยู่ตรง ตรงไอ้เนี่ย เนี่ย ตรงนี้ ก็การรีวิวครั้งนี้มันก็จะลำบากหน่อยนะ เพราะว่า Freedom มันตัวใหญ่มาก แล้วก็จะมี shield นะครับ ก็ผมก็ไม่รู้จะรีวิวยังไง <laughs> ตัวมันใหญ่ซะเหลือเกิน ยกออกมาให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็ตรง backpack ก็จะเป็นปีกอย่างนี้นะ ปีกที่เป็นจุดเด่นของ Freedom นะครับ ก็จะมีปืนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เอามาจัดท่าอะไรมากหรอก เพราะมันจัดท่ายากนะครับ แบบว่ากางปีกอะไรอย่างเงี้ย ปีกก็กางได้เยอะ แต่ว่าผมก็รีวิวค่อนข้างลำบาก ก็จะขอไม่กางให้ดูนะครับ ก็ขาก็ ขาก็ยื่นไปข้างหน้าได้สุดแบบนี้เลยนะครับ นี่ แล้วก็สามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ ก็ตรงนี้มันก็จะเป็น ตรงข้างในนี้ก็จะเป็นแกนที่เอาไว้ขยับข้อส่วนตรงเท้านะครับ นี่ นี่ น่าจะไม่เห็น เพราะว่าเมื่อกี้มันตกไปหน่อย ก็งอเข่าได้ประมาณนี้นะครับ นี่ สุด สุดไปเลยนะ แต่อาจจะปิดติดกระโปรงข้างหลังนิดหน่อยนะครับ ตัวตัวเท้านะครับ ก็ขยับได้สุดขนาดนี้เลยนะครับ แต่ก็ไม่มีใครอยากทำหรอกไม่ที่ นี่ก็ตรงเป็น อันนี้เป็น อันนี้อะไรนะ กระบังเท้านะครับ ก็ขยับได้นิดหน่อยนะครับ โอ้ย รีวิวลำบากเหลือเกิน นะ ก็นี่นะครับ สำหรับส่วนหัวนะครับ ก็ได้รอบทิศทางเลยนะครับ แต่ก็ระวังหน่อยนะครับ แขนก็ได้สุดเลยนะครับ แต่ว่าผมก็จะไม่ไม่ไม่ให้ดูมากนะ เพราะว่า มัน ลำบากในการรีวิวนะครับ ตรงกระโปรงข้างนี่ก็ได้ ได้หลายไอ้นั่นมากนี่ เนี่ย ก็ขยับได้นะครับ ตรงนี้ก็ขยับได้เหมือนกันนะครับ แถมตอนไอ้นี่มันก็สามารถเอาเป็นปืนอย่างนี้มาได้นะครับ ลำบากเมื่อยแขนมาก นี่ นี่คือ beam saber นะครับ ก็เป็นมือขนาดใหญ่เลย นี่ก็คือ shield นะครับ โล่ โล่ตรงนี้นะครับ ก็ ปวดแขนมาก ถือนาน ก็ส่วนตัว Action Base นะครับ Action Base ตัวนี้ก็ตัวนี้ตรงนี้ก็ ไม่ใช่ตัวของมันนะครับ เพราะว่าอันนี้ซื้อแยก แต่ตัว Action Base ที่มันแถมมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ นี่ มาแถม Action Base มาด้วยนะครับ โอเค เอาละครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ยาวอะไรมากแค่สี่นาทีเอง เพราะว่าก็รีวิวนิดหน่อยนะครับ ก็สำหรับตัวนี้ก็ถือว่าเท่มากเลย เท่เท่เท่ เท่มากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบ เออ ยังลืม ลืมให้ดูส่วนหนึ่งไปก็คือ ส่วนตรงนี้นะครับ นี่ เปิดออกมาก็จะเห็น จะเห็น เอ่อ อะไรนะ <laughs> จำไม่ได้ นี่ครับ เป็น เป็นคนขับนะครับ ด้านด้านในนะครับ นี่ เห็นไหม ก็ถือว่ารายละเอียดดีเลยนะครับ นี่สำหรับตัวนี้ โอเค นี่ครับ โชว์ความหล่อเท่ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ ถ้าเกิดใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย
Yeah.